สวัสดีครับ ทุกๆท่าน ทุกๆลัคนาราศีครับ เลขดวงเลขดัง สิบสอง ราศีนะครับ โชคลาภงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขอให้เฮงปังรวยทุกๆคนนะจ๊ะ ฝากขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย ถูกอกถูกใจคำทำนาย เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกันได้เหมือนเคยนะจ๊ะ แหม วันที่หนึ่งที่ผ่านมาก็ น่าจะโอเคนะ เน่ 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 นะครับ ก็ถือว่าโอเคเข้าเป้า นะ ถึงว่าสวยงามนะครับ แล้วก็ มันมาตรงเลย แปดเจ็ดเจ็ดแปด เนี่ยมาตรงกับ ยามพรายกระซิบ ตรงนี้ไม่มีเจ็ด นะครับ ใน ในยาม ในยามไม่สวยนะครับ แต่ แปดเก้าเก้าแปด ได้อยู่เนาะ ส่วน ในรูปดวงปกติก็ ไม่มีปัญหานะมาได้ มาได้ นี่ เจ็ดแปดเก้า มาครบเลยนะครับ ก็ ใครโชคดีก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะจ๊ะ อ่า ไปกันต่อไหม ในเมื่อมาอย่างนี้แล้วเนี่ยเข้ามาสองงวดติดแล้วคราวที่แล้วหกหนึ่งนะ เข้าเต็มนะครับ คราวนี้ก็ เก้าแปด แปดเจ็ด นะครับ ก็เข้าเต็ม ก็ ในเมื่อมันใช้ได้แล้วก็จะไปกันต่อเลยครับ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาทิตย์เลขหนึ่งเป็นบริวาร เลขสองเป็นอายุ อังคารเลขสามเป็นเดช พุธ เลขสี่เป็นสี อ่า เสาร์เป็นมูละนะครับ พฤหัสเป็นอุสาหะเลขห้า ราหูแปดเป็นมนตรี ศุกร์หกกรกินี มาดูยามนะครับ ยามอัฐการตกยามอังคาร วันอาทิตย์ยามเดช วันอาทิตย์ไง ยามเดช นะ ก็โอเค ก็โอเคดังนั้นเราก็ไปดูที่หน้าดวงกันเลยดีกว่า นะครับ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย อ่ะ เมื่อกี้ได้ยามอังคารใช่ไหม อังคารเป็นเกษตรครับ อังคารเป็นเกษตรนะจ๊ะ แถมอังคารอยู่ สิบสี่ องศา ห้าสิบเก้า ลิบดา ก็ตกนวางอังคารซะด้วย แล้วก็เป็นนวางปุเอกครับ ราชาแห่งฤกษ์ ราชาแห่งฤกษ์นี่นี่อยู่นวางลูกนี้เลยนะนวางอังคารเลย ราชาแห่งฤกษ์เป็นนวางปุเอกนะครับเป็นนวางปุเอกแล้วก็เป็นวรโคตมะนวาง ปกติสองวิชาเนี้ยมันจะขัดแย้งกัน วิชาหนึ่งบอกดีวิชาหนึ่งบอกไม่ดี แต่ลูกเนี้ยนวางลูกเนี้ย ถูก ในวรโคตมะนวางก็บอกว่าดี ในนวางปุเอกก็บอกว่าดี ฉะนั้นมันก็จบดีครับนะสองวิชามา confirm พร้อมกันอังคารก็เลยดูเด่น นะเมื่อจับได้ยามอังคารก็วิ่งเลยเลยครับเลขสาม นะจ๊ะ อ่านะจ๊ะ ทีนี้เอาเก้ามาเกี่ยวด้วยเพราะว่าดาวพระเกตเนี่ย เขาก็ยกย้ายในวันที่เก้านะเก้าเดือนเก้านะเก้า เก้าเดือนสิบเอ็ดดาวเลขเก้าย้ายวันที่เก้า นะนายวันวันซะด้วยนะ <laughs> เดือนสิบเอ็ดอ้าวทีนี้ก็นี่เลย เขาอยู่บ้านอังคารไงฉะนั้นเขาก็จะกระตุ้นดาวอังคารฉะนั้นเขาก็จะเกาะเกี่ยวเข้ามาด้วยฉะนั้น สาม นะครับ เลขสามเป็นหลักเลขเก้า วิ่งมาเป็นรองก็ได้ครับไม่ผิด หรือคิดง่ายๆก็สามเก้าเก้าสามก็ไม่ผิดอะไรนะจ๊ะ ดาวอื่นที่โดดเด่นก็สิบหกพฤศจิกายนเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยดาวอาทิตย์ย้ายวันที่สิบเจ็ด แต่จริงๆมันย้ายคืนวันที่สิบหกตอน ตีสามมั้ง ทำไมตอนตีสามก็เที่ยงคืนอ่ะ ตีสามตีสามสามสิบเอ็ดนาที ของคืนวันที่สิบหกนี้เลย ก็คือเลขออก สี่โมงเย็นใช่ไหมตีสามดาวอาทิตย์ย้ายเขาเรียกว่าดาวมันมีอาการ ฉะนั้นเลขหนึ่งก็มีโอกาสมานะจ๊ะและเป็นวันอาทิตย์ซะด้วย อันไหนสวยๆอีก ดาวศุกร์เป็นกาลกินีก็จริงแต่ว่าเป็นเกษตรอ่ะอันนี้ก็ถือว่ามานะ ดาวพุธก็สวยใช้ได้ดาวพฤหัสมันโดดเด่นอยู่แล้วทีนี้ เวลา สิบหกนาฬิกาลัคนาราศีมีน นะครับลัคนาราศีมีนนวางนวางพฤหัสด้วยแล้วแล้วลัคนาราศีมีนดาวประจำราศีคือดาวพฤหัสพฤหัสเป็นอุด ก็ต้องเด่นล่ะครับนะพฤหัสนั้นห้าก็มาด้วย ส่วนพระจันทร์เนี่ยราชาโชคครับอยู่ภูมิปาโลเลิกนะครับ อยู่นวางพุธ อยู่นวางพุธ ก็ไม่เสียหายนวางพุธก็เป็นวรโคตมะนวาง อ่าไม่ใช่สิเพราะว่าดาวเพราะว่าพุธอันนี้พุธที่มิถุนนะต้องพุธนี้นะครับอ่าถือว่าโอเค พระจันทร์ภูมิปาโลเลิกและเป็นราชาโชคพระจันทร์ก็สวยเลขสองก็มานะครับ งวดนี้ พอบ้างนะแปดเจ็ดเจ็ดแปด <laughs> มาเรื่อยๆเห็นไหมบทจะมามาเรื่อยๆแล้วมามาคู่กันตลอด สองงวดเลยนะ สองงวดเลยนะ นะแปดเจ็ดแปดเจ็ดเนี่ยมาออกมาซ้ำเดิมอีกแล้วคราวที่แล้วบนเจ็ดแปดล่างแปดเจ็ดเห็นไหมคราวนี้แปดเก้ากับเก้าแปดกับแปดเจ็ดเออเอาเข้าไปวนกันอยู่แถวนี้แหละครับสนุกสนาน นะครับมาเรื่อยๆบอกเลยมาแต่เขาไม่ได้มาถี่ๆครับ เขาไม่ได้มาถี่ๆเขามาก็คือมาแบบ มาเต็มมาแบบชัดๆไม่ต้องกลับไม่ต้องอะไรกลับเต็มที่ก็เจ็ดแปดแปดเจ็ดแค่นี้แหละ นะครับเขาไม่มากับตัวอื่นเลยนะมากันคู่กันตลอด แล้วก็เนี่ยเมื่อโยงกันแปดเก้านี่มันคือหัวกับหางอยู่แล้วนะราหูคือหัว North Node เกตคือ หางนะครับเสาโหนด นะครับ อ่ะประมาณนี้คือชุดหลัก นะ คือ สิบสองราศีสิบสองลัคนาราศีเนี่ยมันก็จะมีเลขมุมที่ว่าดาวมันไม่เข้าที่เข้าทางมุมอับ ฉะนั้นก็ดูเลขรวมก็ได้ดูเลขรวมกันต่อนะครับถ้าชอบเลขรวมก็ดูเลขรวม นะบางคนมีเหมือนกันคอมเมนต์มาบอกแหมอาจารย์อาจารย์ไม่ให้ราศีหนู นะ ก็มาว่าไปตามตำรามันมันอยู่เนี่ยอย่างลัคนาราศีมีนอย่างเงี้ยแปดเจ็ดอยู่ภพวินาศจะให้ได้ไง ใช่ไหมกรกฎอย่างเงี้ยแปดเจ็ดอยู่ภพมรณะอย่างเงี้ยใช่ไหม คราวที่แล้วอ่ะอ่ะคราวนี้ก็เนี่ยแหละเอาชุดหลักไว้ก่อน เอาชุดหลักไว้ส่วน เลขแต่ละราศีเนี่ย ผมก็ต้องพิจารณาจากดวงไงฉะนั้น มันก็อาจจะได้เลขไม่ไม่ ไม่สอดคล้องกัน แต่ละราศีมันไม่อาจจะมี ไม่แตกต่างหรือแตกต่างกันบ้างนะครับ ไปทีละราศีนะครับแต่ว่าเนี่ยนี่คือชุดหลัก ถ้าคิดไม่ออกไม่ถูกใจก็กลับมาที่ชุดหลักตรงนี้นะจ๊ะ เริ่มด้วยลัคนาราศีเมษอันนี้ไม่มีปัญหาครับ <laughs> ไม่มีปัญหาครับดาวพฤหัส เป็นสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยมหาอุดนะ อังคารคือใครล่ะอังคารคือดาวประจำตัวของคุณนั่นไงถึงแม้จะตกภพมรณะแต่เป็นเกษตรแล้วก็ราชาฤกษ์นวางปุเอก เก้าสามสามเก้าเห็นไหม เห็นไหม ฉะนั้นมรณะของลัคนาราศีเมษไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าเป็นบ้านของดาวอังคารดาวประจำตัวเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเล่นได้ชุดนี้ดาวศุกร์ดาวการเงินเป็นเป็นเกษตร เห็นไหม ดาวอาทิตย์ดาวปุตตะคือดาวแห่งการเสี่ยงโชคก็มาอยู่ด้วย เนี่ยหกสี่เอี่ยว หกสี่เอี่ยว สวยเลยเนี่ยถ้าสามตัวดีไม่ดีก็ตรงนี้ นะอันนี้มองแบบภาพภาพแบบ จับดาวสวยๆมาดูเลยแต่ถ้าดูจากคุณภาพดาวแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นชุดหลักนี้ครับ ชุดหลักนี้เพราะว่า สิบหกนาฬิกาเนี่ยลัคนามันเป็นราศีมีนนะฉะนั้น ราหูกับเสาตกวินาศ และอย่างเขาไม่ค่อยออกซ้ำหรอก เขาจะแบบสองงวดมาทีสามงวดมาทีอะไรลักษณะแบบนี้นะ อ่าเขาออกไปเต็มๆแล้วก็ต้องพักบ้างนะครับ งวดนี้ไม่มีเจ็ดแปดเลยนะครับ เมษนะก็ แล้วแต่ชอบเลยครับอ่าแล้วแต่ชอบก็เดี๋ยวไกด์สักนิดนึงแล้วกันนะ อุ้ย ลืมย้ายพระจันทร์นะ <laughs> พระจันทร์อยู่นี่ ถึงแม้ว่าพระจันทร์ จะอยู่ภพอรินะแต่บังเอิญชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย พระจันทร์จะได้ตำแหน่ง ปัสสาวะอุดมเกณฑ์ ไม่เสียนะครับนะพระจันทร์ก็ยังได้อยู่ นะ ลัคนาราศีเมษก็สวยดีอ่ะเนี่ยได้ทุกตัวเลยนะ เอาแบบจับจับยัดใช่ไหม จัดยัดผมชอบสามเก้าห้า สามตัวนะสองตัววิ่งสองเก้าไปนะครับสองตัววิ่งสองเก้าไป สามเก้าห้า สามหกสอง กลับด้วยนะเออแล้วที่เหลือก็แล้วแต่ชอบ แล้วแต่ความสบายใจ สามเก้าเก้าสาม สามห้าห้าสามได้เหมือนกันสองตัวนะจ๊ะ พฤษภอ่ะไม่มีผิดเพี้ยนครับชุดหลักชุดเดิม พระจันทร์ตรีโกณลัคนา พฤหัสนั้นหนาโยกหน้าดวงชะตา นะครับ อังคารเล็งลักสวยงามตามท้องเรื่องดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ อยู่ภพอริแต่ศุกร์เป็นเกษตร แล้วอาทิตย์ก็เป็นอุดมเกณฑ์ศุกร์ก็เป็นอุดมเกณฑ์ ชัดเจนดูดี ราศีพฤษภ อีกชุดหนึ่งที่ติดสอยห้อย มือสักนิดหนึ่งก็ หกสี่เอียวเนี่ย เนี่ย หกสี่หนึ่ง หนึ่งสี่หก เนี่ยอีกชุดหนึ่งที่น่าสนใจนะทำเป็นเล่นไปนะครับบางทีเขาอาจจะมาสามตัว อาจจะไม่เป็นสามตัวบนตรงๆหรอกอาจจะเลขหน้าเลขท้ายอะไรลักษณะนี้อันนี้เราสนับสนุน สลากกินแบ่งนะครับเราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับส่วนเรื่อง ไอ้บนล่างอะไรนั้นก็แล้วแต่ทุกคนจะจับจะหากันเอาเองนะจ๊ะ มิถุน อ่ามิถุนก็ยังชุดเดิมนะมิถุน เนี่ยสวยมากเลย เก้าอยู่ภพลาภะโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสามเก้าเก้าสาม พฤหัสอยู่เรือนการเงิน สามเก้าห้านะ ดาวศุกร์อยู่เรือนปุตตะนี่สวยนะครับ ดาวอาทิตย์ก็เช่นเดียวกันพระจันทร์ พระจันทร์ก็โอเคพระจันทร์นี่ดาวการเงินของท่านเลยฉะนั้น สอง เอาสามก่อนนะวิ่งสามแล้วกันเนาะสามสองหก สามหกสองสามหกหนึ่งนะครับ สามเก้าห้าเหมือนเดิมใช้ได้ เนี่ยแหละ เมษ พฤษภมิถุน จับเอาตามที่ชอบนะจ๊ะ เนี่ยคิดมาให้แล้วสวยๆแล้วนะครับทีนี้ดวงใครดวงมันแล้วนะครับ กรกฎเป็นยังไงล่ะโอ้กรกฎก็ยังชุดเดิมโอ้สบายใจ นะกรกฎเนี่ย บอกอาจารย์ชุดใหญ่ๆไม่เคยได้เลยได้ชุดแปลกกว่าชาวบ้านเขา <laughs> หลายงวดแล้ว เพราะแปดเจ็ดมันเด่นไงมันตกมรณะมาโอ้โหหกเจ็ดเดือนคุณ นะครับ แล้วพฤหัสก็วินาศมาตั้งนานตอนนี้มันพ้นแล้วมันก็โอเคแล้วนะจ๊ะ ฉะนั้นก็ แหมอันนี้ต้องต้องไกด์ให้หน่อยแล้วเนาะ สามอ่าห้าสวยนะห้าสวยมากเลยนะ เลขสามโหกรกฎดาวอังคารเป็นอุดมเกณฑ์ครับอัมพุอุดมเกณฑ์ คือยังไงอังคารเด่นมากเลยอะราชาฤกษ์อะสวยงามจริงๆนะครับนวางปู่เอกด้วยนะครับ ยามเดชด้วยนะมันมันออกเลขยามอะ ออกเลขยามอัฐการฉะนั้น สามห้า เก้า สาม ห้าสองสามหกสอง ดาวอาทิตย์คือดาวการเงินดาวอาทิตย์อาจจะไม่เด่นนักนะครับ เพราะว่าเป็นนิดแต่ก็ไหนๆนะก็ไหนๆแล้ว เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าก็มีโอกาสนะครับเอ้ยเออถูกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็หกหนึ่ง นะครับหนึ่งหก หกหนึ่งสี่หกหนึ่งเก้า ชุดเนี้ยมันเล็งกันสวย นะครับกรกฎโอเคเข้าชุดหลักแล้วนะตามเพื่อนได้แล้วนะ <laughs> ตามเพื่อนได้แล้วโอ้พระจันทร์สวยเนี่ยดาวจันทร์คือดาวประจำตัวเป็นราชาโชคเฮ้ยกรกฎมีโชคนะเนี่ย ดาวประจำตัวเป็นราชาโชคอะคุณใช่ไหม และดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยองค์เกณฑ์นะอัมพุพลจุ่งแจ้งสี่สถานจันทร์พุธศุกร์ ไพศาลส่งสร้อยอีกพฤหัสพิพัฒน์พานเพิ่มพูนผลนา ดวงชะตาใดได้ดังพร้อมนับเข้าเกณฑ์พระยานี่ กรกฎ อ่ะชอบเลขไหนจับไปเลขนั้นสองตัวสามตัวนะจ๊ะ สิงห์ อ้าวสิงห์ก็ยังชุดหลักอ่าใช้ได้ นะ เน้นสามเก้าแล้วกันสิงห์นะสวยนะครับ ดาวพฤหัสเองตกวินาศก็จริงแต่ก็ตามเข้าไป นะครับเด่นก็คือจันทร์ครับ สำหรับสิงห์เนี่ยนะ ผมชอบสองสามเก้า ห้าไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่าตกวินาศสองสามเก้า สองสามหก เนี่ยกลับหัวกันเนี่ยหกกับเก้า สองสามเก้า สามสองเก้าโทษทีสามสองเก้า สามสองหก กลับหัวกลับหางกลับหน้ากลับหลังด้วยนะคุณ <laughs> นะ ก็หรือไม่ก็ต่อต่อไปนะเต็งโต๊ดอะไรว่ากันไปนะครับ ตรงนี้ก็สวยนะหกหนึ่งสี่ หกหนึ่งเก้าก็ยังโอเคนะครับก็เนี่ยชุดหลักครับชุดหลักอยู่ที่ว่าท่านชอบแบบไหนเก้าหนึ่งห้า โอ้โห ฉากกันเลยอ่ะ เก้าหนึ่งห้าฉากกันสวยนะ ลองพิจารณาดูครับ มิถุเออกันดิกันอ่ะกันเพิ่มเลขสี่มานิดนึง <laughs> นะกันบอกโอ้จาน เพิ่มเลขเข้ามาก็เหนื่อยอะสิไม่เหนื่อยเนี่ย จับไปเลยครับ หกหนึ่งสี่ สี่หนึ่งหกชุดหนึ่งหกหนึ่งเก้าอีกชุดหนึ่ง นะจ๊ะ เด่นอะไรเด่นเด่นเนี่ยนะสองเนี่ยดาวจันทร์คือดาวลาภะ มากุมลักษ์เป็นราชาโชคภูมิปาโลเลิก อังคารโอเคอังคารวิ่งอยู่แล้วนะครับ อ่ะทีนี้ โอ้โหสองสามห้าสวยมากเลยอ่ะคุณ อันนี้พิเศษเลยนะ สำหรับลัคนาราศีกันไม่เหมือนใครนะผมไกด์ให้ว่า สามสองห้า เพราะอะไรคุณดูดิ เนี่ยโพบฟับฟับนี่เห็นไหมมันโยกกันสวย มันโยกกันสวย นะครับสามสองห้า นะครับสามสองห้าหรือห้าสองสามกลับไปกลับมาสวยครับแล้วก็ชุดนี้อยู่เรือนการเงิน ดาวการเงินเป็นเกษตรก็หกหนึ่งสี่ สามสองห้า สามสองหกได้ครับนะชอบเผื่อติดไม้ติดมือไปสามสองห้า สามสองหก หกหนึ่งสี่เนี่ยหกหนึ่งเก้าเนี่ย ไม่มีปัญหา อาการดวงดีครับ จันทร์กุมลักษ์พฤหัส สิงหเกณฑ์ภพลาภะสวย เฮ้ยมีแต่โชคดีอ่ะ ยังไม่มีใครแบบเนี่ยยังไม่มีใครหลุดเลยดูดิ ตุลเหมือนเดิมเห็นไหมดาวการเงินเลยครับดาวอังคารเป็นเกษตร ราชาเลิก นวางปุเอกวรโคตมะนวางครบถ้วนกระบวนความ วิ่งสามไป สามสองหก นะสามสองหกสามสองห้า เก้าหนึ่งห้าก็สวยฉาก นะครับ สาม สองเก้าใช้ได้ เยอะเยอะตุลเนี่ยโอเคเลยตุลนี่สวยงามมาก ดาวตัวเองก็เป็นเกษตรดาวการเงินก็เป็นเกษตรดาวเกตเล็งลักหกหนึ่งสี่ หกหนึ่งเก้าอย่าทิ้งตามไปติดๆนะจ๊ะ ถือว่าใช้ได้เลยนะอ่าตุลตุลตุล เนี่ยเน้นตรงนี้ไว้ สาม สามหกห้าก็ได้นะสามหกห้า สามเก้าห้านะครับ เออได้ได้เยอะเลยตุลเนี่ยได้เยอะมุมสวย พิจิกเฮ้ยโอ้โหไม่หลุดเลยครับ เออสามัคคีกันนะ โอ้สงสัย กองสลากจะเจ๊งเอานะ ดูดิเลขชุดเดียวกันหมดเลย พิจิกคิดอะไรมากดาวอังคารครับเป็นเกษตรกุมลัคนานะดาวตัวเองเลยราชา ต้องย้ำอีกไหมราชานวางปู่เอก นะครับสามเก้าเหมือนเดิมนะครับ พิจิกสามตัวเด่นที่สุดคือสามสองห้าครับ นะสามสองห้าแล้วตามด้วยสามสองหก เนี่ยศุกร์เป็นเกษตรวินาศไม่เป็นไรครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเพราะวินาศนั้นอุดมเกณฑ์นี่ แต่สามสองห้าเด่นกว่าสามสองห้า สามสองหก สามสองเก้า สามเก้าห้า นะจ๊ะ อันเนี้ยมันชุดเดียวกันหมดอะแล้วแต่แล้วแต่ดวงใครดวงมันเลยนะจ๊ะอันนี้ภาพรวมก็ถือว่าเข้าทุกเข้าทุกราศี ธนูธนูเอ้ยธนูห้าไม่มานี่มรณะไง นะห้าไม่มาเพราะห้าตกมรณะผมว่าไปตามหลักการเนาะเออ ก็เป็นหกหนึ่งสี่แทนสิเนี่ยอยู่ภพลาภะสวยๆเนี่ยหกหนึ่งสี่ หกหนึ่งเก้าครับ เนี่ยหกหนึ่งสี่ หกหนึ่งเก้า ปุตตะลาภะสวยเลยครับหกหนึ่งสี่ หกหนึ่งเก้า สาม สามเก้าได้วิ่งสามเก้านะครับแต่สวยเนี่ยหกหนึ่งสี่ หกหนึ่งสี่ หกหนึ่งเก้า สอง สองสามหกได้สองสามหกได้ สองสามเก้าได้นะสองสามเก้าได้ นะแต่ ธนูอ่ะผมเชียร์หกหนึ่งสี่ หกหนึ่งเก้า มังกรอ่ามังกรแหมเป็นผู้เป็นคนกับเขาแล้วกับชุดหลักแล้วนะครับ คือมังกรเนี่ย ผมบอกแล้วไงยังไงก็เจ็ดแปดแปดเจ็ดเนี่ยมาตลอดอ่ะนั่น สามสี่งวดมาทีก็ชื่นใจแล้วถูกไหมแต่งวดนี้พักหน่อยแล้วกัน <laughs> นะ ให้ดาวอื่นก็ทำงานบ้าง สามเก้าห้า สวย โอ้โหพระจันทร์โอ้โหตีโกน สวยมากเลยดวงสวยรูปดวงสวยครับ รูปดวงของมังกรเนี่ยพ้นก็เรียกว่า พ้นช่วง เหนื่อยหนักลำบากกายลำบากใจแล้วเพราะอะไร อริไม่มีมรณะไม่มีวินาศไม่มีเห็นไหมพระจันทร์อยู่ภพที่เก้าภูมิปาโลเลิก ลัคนามังกรธาตุดินด้วยสวยงาม สามสองห้าสามสองเก้าสามสองหก ได้หมดเลยจ้ะ มังกรเนี่ยโอ้โห พอเลขมันสวยหมดเนี่ยนะก็เหนื่อยหน่อย เลขมันเยอะ นะครับถ้าจะให้เลือกเนี่ยโอมาหมด เนี่ยสามสองเก้าสามสองหกสามสองห้า หกหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้ามาหมดเลยเนี่ยจะมุมไหนมาได้หมดเลย นะครับ อ่ะทีนี้ก็ดวงใครดวงมันเนาะ <laughs> ดวงใครดวงมันเนาะ ในฐานะที่ผมก็มังกรนะ อ่ะสามสองห้า นะสามสองห้า สวยครับสามสองห้าสามสองหกเนี่ยสวยสวยจริงๆ กุม อ่ะกุมไม่เหมือนกุมนี่คล้ายธนูนะมันเป็นมุมที่แบบ ต้องหลบ สามเก้าโอเคไม่มีปัญหาเลยนะครับ สามเก้าอะไรดีสามเก้าหกครับ สามเก้า ห้าอยู่อริ จันทร์มรณะ สาม แต่สามเนี่ยได้อุดมเกณฑ์นะครับยังไงสามเน้นสามไว้ ถ้าเน้นสามไว้มันก็สามเก้า สามเก้าหก สามเก้าหก ถ้าติดไม้ติดมือจริงๆนะก็สามสาม สามสองหก นะสามสองห้าไม่สวยเห็นไหมเป็นสี่แทนแล้วก็หกหนึ่งสี่ หกหนึ่งสี่หกหนึ่งเก้านะครับคล้ายๆธนู นะครับเพราะมุมมันไม่สวยเนี่ยอริมรณะ นะครับ หรือจะยังตามเจ็ดแปดอยู่อะแปดเจ็ดอะ เห็นไหมกุมกับมังกรอะกุมมังกรเมษนะเจ็ดแปดแปดเจ็ดอะ มาทุกงวดแหละ แต่มันอาจจะไม่มาแบบตัวใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวนะเอาสรุปก่อนสรุปก่อนสรุปยังไงผมเชียร์เนี่ยหกหนึ่งสี่มากกว่าหกหนึ่งสี่ หกหนึ่งเก้ามากกว่าแต่ว่า สามมันก็สวยจริงแต่สาม สามเก้า สามเก้าห้าเอ้ยสามเก้าหกนะสามเก้าหก สามเก้าหก สามสองหกโอเค กลุ่มเล่นยากนิดนึงนะงวดนี้นะ มุมดาวไม่ค่อยสวย สุดท้ายมีนครับอ่ากับชุดมหาชนไม่มีปัญหาสวยงาม โอ้โหตีโกนทัดน้ำคุณ ห้าสาม ห้าสามสองชัดๆเลยห้าสามสามสองห้าดิอย่าลืมสามสองห้าดูดิ ปุตตะปัตตนิสุภะโอ้โห อุดมเกณฑ์อุดมเกณฑ์นะครับ สองตัวเนี่ยสามเก้ากับ สามห้า นะสามเก้ากับสามห้า ดาวเกตเข้าเรือนการเงินครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้เงินดาวการเงินคือดาวอะไรดาวอังคาร เป็นไงล่ะ อุดมเกณฑ์เกษตรราชาฤกษ์ สวยงามไหมสวยงาม โชคดีกันหลายราศีนะเอาจริงๆนะงวดนี้นะ แหมไม่อยากจะเชียร์เยอะ เดี๋ยวหลุดมานี่ <laughs> นะ อ่ะ ว่าก็เห็นยังไงก็ว่าไปตามนั้นแหละครับนะในเมื่อ มันเข้ามาหลายงวดแล้วมันก็นะ แต่แต่เนี่ยมันชัดจริงๆสวยจริงๆนะครับชัดจริงๆแล้วก็โอเคมากๆเลย นะครับ อย่างงวดที่แล้วเราผมไปเน้นห้าเลยซ้ำนะแต่เจ็ดแปดเห็นอยู่มันสวยมันก็ต้อง ติ๊กไว้ แต่ผมอาจจะไปเชียร์สองห้าใช่ไหมไม่มาเลย นะแต่เจ็ดแปดมันเข้าอยู่แล้วนะครับเก้าเงี้ยเข้าอยู่แล้ว แต่คราวนี้เนี่ยเชียร์เชียร์สามซะเยอะเลย นะ แต่มันสวยจริงว่ากันตามหลักการแล้วมันสวยมากนะครับโอเค สิบสองลัคนาราศีนะ ใครไม่ทันก็ย้อนกลับไปฟังนะดูบ่อยๆจะได้สนับสนุนนะ จะได้สนับสนุน โฆษณา แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้ถ้าถูกใจก็โอนเลย นะ หรือจะรอให้มันถูกรางวัลก่อนค่อยโอนก็ไม่ว่ากันนะ โอ้หลายคนก็ เรียกว่าเป็นผู้มีอุปการะคุณที่ดีนะครับ สี่โมงปุ๊บนี่ เด้งเลยนะ ข้อความเด้งเลยนะ พร้อมกับสลิปเลยนะ ร้อยสองร้อยห้าร้อยพันหนึ่งพันหนึ่งนี่สงสัยถูกเยอะ สองพันยังมีเลยนะถูกเยอะแน่นอนนะ ถูกน้อยหน่อยก็ โอนมาน้อยๆพอเอาตามความเหมาะสมนะครับ เลขดวงเลขดังสิบสองราศีโชคลาภงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้เฮงปังรวยทุกคนนะครับนะ บางทีโอนก่อนก็ถูกก่อนนะ <laughs> นะบางทีโอนเอาเลิกเอาชัยนะไม่ต้องไม่ต้องเยอะมากนะ ค่าน้ำค่ากาแฟอย่างเงี้ยบางทีพอถึงเวลาวันที่สิบหกก็เข้าเต็มนะค่อยว่ากันอีกที คลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมรับฟังครับขอให้เฮงปังรวยทุกๆคนครับสวัสดีครับ